แต่ต้องระบายให้สวยๆนะ
ชอบสีเหลืองเอาสีเหลือง
เอาสีที่ตัวเองชอบเลยเอ็ม
โอ้ยสีแดงอะ
นี่ไง
นี่ไงระบาย
อ่ะ
เอาตรงตัวเลขด้วยจะได้สวยๆเนี่ยเลขสี่กับเลขศูนย์เลขพวกเนี้ย
ก่อน
เนี่ยเราเขียนทับเลย
ไหนและหกสิบแล้วหกสิบแล้วก็อะไรคะ โอเคแปดสิบ หนูเสร็จยังคะ อ่ะฝั่งนี้เขียนได้เนี่ยฝั่งนี้เขียนได้ อันนี้นับทีละเท่าไหร่คะ
นับทีละสิบ
โอเคค่ะ ห้าสิบสิบห้า
ลบห้า
ลบห้าลงไปห้าเหลือสิบ อะไร
ลบห้า
อ่าลงไปอีกห้า
บวกสิบ
บวกสิบ
ห้าสิบนะก็มาอยู่ยี่สิบ
ลบลบลบ
ลบห้า
ลบห้า
ลบลงไปอีกห้าเหลือสิบห้าเออ
เอาไว้ บวกสิบห้า
บวก อ่า
ไม่เท่ากันเลยอ่ะ บวกสิบห้า
ห้า
ได้หมุนเลย
สิบสิบห้า
ได้หมุน บวกสิบ
ห้าสิบโอเค บวกอีกสิบ เอ
ลบห้า
สิบห้า
นับ
บวกลบห้า ทำไมเหลือบวกสิบห้า
ลบสิบลงไปสิบ ลบอีกสิบ
ลบสิบไอพี่ลบสิบ
บวกสามสิบ สามสิบ ลบสิบ ค่ะ สิบขึ้นไปสิบยี่สิบ